ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญนะคะสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ เราจัดทำเพื่อรำลึกถึงประวัติและผลงานของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะ ซึ่งท่านเป็นบรมครูโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 จนถึงพ.ศ. 2566 นะคะ ดิฉันได้มีโอกาสไปเรียนโหราศาสตร์ภาคคำนวณกับท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 นะคะ แล้วก็ได้เรียนเขียนโปรแกรมนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจว่าจะเรียนกับอาจารย์ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงอาจารย์ ครบวาระแล้วก็จากไปนะคะ สุดท้ายความตั้งใจก็บรรลุความสำเร็จนะคะ นอกจากนี้การจัดทำคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ เราต้องการเชิดชูคุณความดีของความวิริยะอุตสาหะในการศึกษาโหราศาสตร์ภาคคำนวณและการเขียนโปรแกรมของอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะ ซึ่ง ท่านเรียนด้วยตนเองโดยการศึกษาจากตำราโหราศาสตร์นะคะ รวมถึงการเขียนโปรแกรมท่านก็ศึกษาการเขียนโปรแกรม จากหนังสือด้วยความสามารถของท่านเองนะคะ ดังนั้นคลิปวิดีโอชุดนี้เราตั้งชื่อซีรีส์ว่า BTN Program BTN หมายถึงเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษนะคะของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียม ซึ่งท่านจะใช้ไว้เป็นโค้ดหรือเป็นการตั้งชื่อไฟล์ว่า BTN นะคะ ดังนั้น BTN ก็เป็นชื่อย่อมาจากบุนนาคทองเนียมค่ะสำหรับโปรแกรมก็ในที่นี้เป็นโปรแกรมที่อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมได้เขียนเอาไว้นะคะ ดังนั้น คลิปวิดีโอในชุดนี้ไม่เพียงแต่จะบอกเล่าประวัติเรื่องราวเส้นทางการเขียนโปรแกรมของอาจารย์แล้ว ท่านที่สนใจโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ ดิฉันจะสอดแทรกเนื้อหาความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ในการต่อยอดสำหรับผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ภาคคำนวณ แล้วก็สนใจเรื่องของการเขียนโปรแกรมโหราศาสตร์นะคะ ดังนั้นซีรีส์ชุดนี้เราจึงตั้งชื่อว่า BTN Program นะคะ ตอนนี้เป็น EP ที่ 1 นะคะ เราจะเล่าถึงประวัติของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียม แล้วก็เส้นทางการศึกษาโหราศาสตร์ของท่านนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 1 เราเริ่มมีการ บันทึกวิดีโอนะคะในวันพฤหัสที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เราก็หวังว่าคลิปวิดีโอซีรีส์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ประวัติของอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียม อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมเกิดวันที่ 29 พฤษภาคมนะคะ พศ 2496 ค่ะ ท่านเป็นบุตรคนที่ 3 จาก บุตรและธิดาในพ่อแม่เดียวกันนะคะ 7 คนค่ะ ของคุณพ่อสำราญและคุณแม่เลื่อนทองเนียมนะคะ อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียม ท่านได้สมรสกับคุณแม่สุดเขตทองเนียมนะคะ พวกเราจะเรียกคุณแม่ ด้วยความที่เราชินและก็สนิทสนมกับท่านก็จะเรียกว่าคุณแม่นะคะ อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมมีบุตรและธิดา 5 คนนะคะ พี่ๆทั้ง 5 คนพวกเราเคารพแล้วก็ให้ความสนิทสนม เนื่องจากว่าดิฉันได้มีโอกาสไปเรียนที่บ้านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมที่ซอยคูบอนนะคะ เป็นเวลา 15 ปีก็เลยมีโอกาสได้สนิทสนมกับพี่ๆ แล้วพี่ๆทั้งหลายก็ให้ความรักแล้วก็ความเอ็นดูกับพวกเราตลอดมานะคะ รวมถึงลูกศิษย์ท่านอื่นๆของอาจารย์พลตรีบุนนาคเช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมกับคุณแม่สุดเขตนะคะ มีบุตรและธิดาทั้งหมด 5 ท่านดังนี้นะคะ 1. พันตำรวจโทธีรวัฒน์ทองเนียมนะคะ 2. ค่ะ คุณฉัตรสุดาศักดิ์สิทธิกรนะคะ 3. คุณจุธาพรทองเนียมค่ะ 4. อาจารย์ออนสิตาวัสลุตนะคะ หรือว่าพี่ปุ้มนะคะ 5. พลตรีวุฒิพันธ์ทองเนียมค่ะ พี่ๆทั้ง 5 คนนะคะ ให้ความรักแล้วก็เอ็นดูกับพวกเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ประวัติการศึกษาและการรับราชการทหารของอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะ พศ 2486 ค่ะ อาจารย์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมัธยมวัดสระเกต กรุงเทพมหานครนะคะ พศ 2488 ค่ะ จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารบกรุ่นที่ 6 หลักสูตร 2 ปีนะคะ พศ 2493 จบการศึกษาจากโรงเรียนเทคนิคทหารบกรุ่นที่ 12 หลักสูตร 5 ปีนะคะ ซึ่งต่อมากองทัพบกได้ควบรวมโรงเรียนเทคนิคทหารบกหลักสูตร 5 ปี และโรงเรียนนายร้อยทหารบกหลักสูตร 3 ปี เข้าด้วยกันนะคะ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหลักสูตร 5 ปีค่ะ พศ 2493 2504 อาจารย์เลือกรับราชการในเหล่าทหารปืนใหญ่นะคะตำแหน่งผู้ตรวจการหน้ากองพันทหารปืนใหญ่ที่ 5 ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตำแหน่งที่สำคัญทางทหารนะคะของอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียม ท่านเป็นผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 กรมผสมที่ 13 ค่ายประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีนะคะจริงๆแล้วอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมท่านได้ไปรับราชการที่จังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกนะคะเพราะว่าบ้านดิฉันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของค่ายทหารเพียงแต่ว่าในช่วงวัยนั้นทางคุณแม่และครอบครัวดิฉันไม่มีโอกาสได้พบกับอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมเลยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเราอยู่ใกล้ๆกันในจังหวัดอุดรธานีที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะคะ นอกจากนี้อาจารย์ยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแผนกหลักยิงนะคะโรงเรียนทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายพหลโยธินจังหวัดลพบุรีนะคะที่นี่เป็นที่ที่อาจารย์ได้มีโอกาสพบกับอาจารย์พลตรีประยูรพลอารีนะคะ ตำแหน่งต่อมาค่ะท่านเป็นรองผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธกองทัพบกจังหวัดลพบุรีนะคะ อาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะท่านจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะคะสิริอายุรวม 97 ปีกับ 9 วันนะคะดังนั้น คุณความดีของอาจารย์ที่ท่านสอนความรู้โหราศาสตร์ให้กับลูกศิษย์ของท่านทุกๆคนนะคะท่านมีความจริงใจแล้วก็มีความตั้งใจที่จะสอนรวมถึงการถ่ายทอดความรู้โหราศาสตร์ภาคคำนวณและก็การเขียนโปรแกรมให้กับลูกศิษย์ของท่านตลอดระยะเวลากว่า 45 ปีที่ท่านสอนวิชาโหราศาสตร์นะคะดังนั้นต่อไปเราจะมารับฟังการศึกษาทางด้านโหราศาสตร์แล้วก็เส้นทางในวงการโหราศาสตร์ค่ะการศึกษาทางด้านโหราศาสตร์นะคะท่านศึกษาโหราศาสตร์ด้วยตนเองจากตำราต่างๆทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์แบบนิรายนะแล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะโดยที่ท่านเริ่มมีความคิดว่าถ้าผูกดวงชะตาไม่ถูกต้องแล้วจะพยากรณ์ดวงชะตาให้มีความถูกต้องได้อย่างไรนะคะเมื่อเห็นดวงชะตาในตำราโหราศาสตร์เล่มต่างๆที่ท่านซื้อมานะคะ ได้มีการยกตัวอย่างดวงในหนังสือต่างๆท่านก็มักจะคำนวณในเบื้องต้นอาจารย์จะคำนวณด้วยมือก่อนนะคะแล้วก็ตรวจสอบว่ามีความถูกต้องไหมนะคะ ในสมัยนั้นนะคะการผูกดวงด้วยปฏิทิน จริงๆแล้วการผูกดวงนั้นค่อนข้างยากในสมัยอดีตนะคะต้องมีการใช้ปฏิทินแต่เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีปฏิทินทางด้านโหราศาสตร์จำหน่ายนะคะถึงแม้ว่าจะมีปฏิทินโหราศาสตร์ที่พอจะจำหน่ายบ้างแต่การคำนวณนั้นจะต้องใช้เวลามากพอสมควรนะคะอาจารย์จึงเกิดความคิดในการทำโปรแกรมการผูกดวงขึ้นนะคะเพื่อให้ผูกดวงชะตาเป็นไปอย่างถูกต้องและก็รวดเร็วนะคะ จากนั้นจึงมีความคิด จะหาวิธีการคำนวณสมผุดดาวหรือว่าตำแหน่งดาวโดยไม่ต้องใช้ปฏิทินในการผูกดวงนะคะ อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านก็เลยเริ่มเขียนโปรแกรมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519 แต่ความจริงแล้วท่านศึกษาโหราศาสตร์มาก่อนนั้นแล้วนะคะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 นะคะที่อาจารย์บอกประกอบกับหลักฐานพวกเอกสารต่างๆที่อาจารย์ได้ทำการบันทึกการเรียนโหราศาสตร์ของท่านในสมุดส่วนตัวของท่านนะคะโดยเริ่มจากเครื่องคิดเลขขนาดเล็กนะคะลักษณะเป็นเครื่องคล้ายเครื่องคิดเลขนะคะแต่มีความสามารถในการคิดแล้วก็เขียนโปรแกรมได้โดยที่ท่านสามารถผูกดวงแบบดวงไทยได้สำเร็จนะคะ ต่อมาอาจารย์พลตรีประยูรพลอารีนะคะอาจารย์ท่านเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะว่าเป็นนายร้อยเทคนิคด้วยกันอย่างที่เคยเล่าในประวัติไปแล้วนะคะ อาจารย์พลตรีประยูรพลอารีท่านก็มีความสนใจแล้วก็ศึกษาโหราศาสตร์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนท่านถือว่าเป็นบรมครูโหราศาสตร์ยูเรเนียนเช่นกันนะคะเพราะว่าท่านอาจารย์พลตรีประยูรพลอารีท่านไปศึกษาวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนที่โรงเรียนฮัมบูร์กที่เยอรมันนะคะ จากนั้นท่านก็ได้นำตำราทั้งโหราศาสตร์สากลแล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนมาให้อาจารย์พลตรีบุนนาคศึกษาจากนั้นอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านจึงลองทดลองเขียนโปรแกรมทั้งโปรแกรมโหราศาสตร์สากลและโปรแกรมโหราศาสตร์ยูเรเนียนซึ่งสามารถทำได้สำเร็จในปีเดียวกันเลยนะคะ ต่อมามีผู้ที่ทราบว่าอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านสามารถผูกดวงชะตาโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ ก็มีคนสนใจนะคะก็อยากจะให้ช่วยสอนนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์พลตรีประยูรพลอารีท่านก็ชวนให้อาจารย์พลตรีบุนนาคไปสอนนะคะปกติอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านไม่ค่อยชอบออกนอกบ้านนะคะแต่ว่า เพื่อนมาขอให้ช่วยไปสอนท่านก็ไปสอนที่ข้างนอกนะคะจากนั้นท่านก็มีการสอนโหราศาสตร์ภาคคำนวณที่บ้านของท่านที่ซอยคูบอนด้วยเช่นกันนะคะ จากนั้นท่านก็เริ่มสอนโหราศาสตร์ภาคคำนวณและก็สอนการเขียนโปรแกรมนะคะทางด้านโหราศาสตร์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะแม้ว่าในช่วงหลังๆอาจารย์จะไม่ได้สอนแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีการสอนทาง Skype นะคะจนถึง แค่ปีสุดท้ายก่อนที่อาจารย์จะจากไปนั้นอาจารย์ไม่ได้สอนแค่นั้นเองเพราะว่าสุขภาพไม่เอื้ออำนวยแล้วเพียงแต่ว่าสติปัญญาของท่านรวมถึงความคิดการจดจำนะคะเวลาที่ดิฉันกับเพื่อนที่เรียนโหราศาสตร์ภาคคำนวณไปเยี่ยมอาจารย์อาจารย์ยังสามารถตอบคำถามทุกอย่างได้ถูกต้องเพียงแต่ว่าไม่มีพละกำลังที่จะขึ้นมาสอนแบบออนไลน์ทาง Skype นะคะ จากนั้น ท่านได้พัฒนาความรู้โหราศาสตร์ภาคคำนวณตลอดระยะเวลา ท่านก็เขียนโปรแกรมด้วยภาษาชนิดต่างๆนะคะซึ่งสามารถทำงานภายใต้คอมพิวเตอร์ที่มีระบบปฏิบัติการต่างๆเรื่อยมานะคะจนถึงปัจจุบันนะคะรวมแล้วกว่า 44 ปีเลยนะคะที่ท่านศึกษาค้นคว้าและพัฒนาโปรแกรมทางด้านโหราศาสตร์นะคะ อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านเป็นบรมครูโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ ของวงการโหราศาสตร์เป็นผู้มีความรู้และก็มีความสามารถในเรื่องของภาคคำนวณและการเขียนโปรแกรมด้วยคอมพิวเตอร์คนแรกของประเทศไทยเลยนะคะอันนี้ดิฉันไม่ได้กล่าวเกินจริงเพราะว่าอาจารย์ทั้งคำนวณด้วยมือจากนั้นอาจารย์สอนโหราศาสตร์ภาคคำนวณแล้วท่านยังเอาความรู้นี้มาเขียนโปรแกรมโหราศาสตร์ด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลากว่า 44 ปีนะคะที่ท่าน อยู่ในวงการโหราศาสตร์จะมีทั้งโหราจารย์หมอดูที่มีชื่อเสียงตลอดจนบุคคลในวงการโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลแล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์มากมายนะคะซึ่งดิฉันเองเห็นสมุดจดของท่านว่าเวลาใครมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ในวันไหนท่านก็จะให้ลงสมุดบันทึกนะคะแต่ว่าอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านเป็นคนที่ ค่อนข้างจะรักสันโดษแล้วก็ถ่อมตนท่านไม่เคยอวดอ้างตนว่าท่านเป็นครูของคนที่มีชื่อเสียงในวงการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะถ้าดิฉันเอ่ยนาม บุคคลในวงการโหราศาสตร์ทุกท่านล้วนแล้วแต่จะต้องเป็นที่รู้จักและก็ท่านเหล่านั้นมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะ ดังนั้น ทุกคนนะคะต่างยกย่องเชิดชูอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม ด้วยผลงานและความสามารถนะคะเพราะท่านปกติแล้วท่านเป็นคนถ่อมตนท่านไม่เคยโอ้อวดตนเองเลยนะคะ หากใครได้สัมผัสและก็รู้จักกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะจะทราบดีว่า ท่านเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนรักสันโดษพูดน้อยนะคะแล้วก็ไม่เคยพูดอวดตัวเองดังจะเห็นได้จากการไปประชุมหรือสัมมนาที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมจะไม่เคยขึ้นไปเป็นผู้บรรยายหรือ บรรยายความรู้ใดๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์ภาคคำนวณเลยนะคะแต่ท่านจะเข้าร่วมในกิจกรรมในงานบรรยายแล้วก็สัมมนาทางด้านโหราศาสตร์เพราะว่าอาจารย์บอกเสมอว่าการที่เราได้ออกไปฟังผู้อื่นนะคะจะได้รู้ว่าวงการโหราศาสตร์บ้านเราในแขนงต่างๆมีความคืบหน้าอะไรไปบ้างเผื่อว่าท่านจะบอกว่าได้แนวคิดเอามาเขียนโปรแกรมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ดิฉันได้มีโอกาสติดตามอาจารย์ออกไปในการบรรยายทางโหราศาสตร์หรือว่าการประชุมวิชาการนะคะตั้งแต่มีการเรื่องของการประชุมปฏิทินจันทรคติดิฉันก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้รวมถึงการอยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมทำให้ดิฉันมีความรู้ว่าอาจารย์ท่านมีการพัฒนาตนเองอยู่อย่างเสมอนะคะแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่สามารถเขียนโปรแกรมจันทรคติแบบใช้สมผุดดาวตามตำแหน่งดาวจริงๆที่อ้างอิงกับหลักวิชาดาราศาสตร์สำเร็จแล้วนะคะดังนั้นปฏิทินจันทรคติของอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมสามารถรันผ่านโปรแกรมได้ค่ะ อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนอกจากจะสอนลูกศิษย์นะคะให้มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ภาคคำนวณแล้วนะคะท่านยังถือว่าเป็นแบบอย่างในเรื่องของคุณธรรมและก็จริยธรรมเมื่อมีบุคคลอื่นๆนะคะมาถามความรู้ของท่านเกี่ยวกับโหราศาสตร์ภาคคำนวณแล้วก็การเขียนโปรแกรมท่านก็จะแนะนำให้อย่างไม่มีปิดบังวิชาความรู้เลยนะคะดังนั้นด้วยความดีและความเมตตาของท่านจึงทำให้บุคคลต่างๆในวงการโหราศาสตร์นะคะต่างเคารพท่านด้วยความรู้สึกจริงใจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของครูโหรที่น่าเคารพนับถือนะคะท่านเป็นคนพูดน้อยสำรวมแล้วก็ถ่อมตนแต่มากไปด้วยความรู้นะคะนี่ควรจะเอาไว้เป็นแบบอย่างนะคะอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมจึงถือว่าเป็นปูชนียบุคคลผู้สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูในฐานะบรมครูโหราศาสตร์ภาคคำนวณและการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้านโหราศาสตร์คนแรกของประเทศไทยค่ะดังนั้น EP นี้ EP ที่ 1 นะคะก็จะทำให้ท่านได้รู้จักประวัติของอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมพร้อมเส้นทางการศึกษาวิชาโหราศาสตร์และการเขียนโปรแกรมโหราศาสตร์นะคะก็อย่าลืมกด subscribe YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะเราก็จะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับประวัติและผลงานของอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมให้ได้รับชมในตอนต่อๆไปสวัสดีค่ะ